สองทีมคู่ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอล อาร์เนอร์สล็อตวัดกึนมิเกลอาร์เตต้า เกมรับหงเจอลูกเตะมุมปืนโต จะคาบ้านหรือมีสามแต้มลุ้นกันคืนนี้ สนับสนุนโดย Suzuki สแกน คิว อาร์ Code แล้วโดดเด่นไปกับ All New Suzuki Fronx Get Ready for the New Icon สิทธิพิเศษเฉพาะคุณรับฟรีบัตรน้ำมัน สามพัน บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนภายใน ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับรถภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช get ready for Fronx Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki คุณผู้ชมครับมาวันนี้ช่วงนี้ผมมาต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าในช่วงแรกก็จะวิเคราะห์เจาะลึกคู่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับไปดูผลการแข่งขันกันสักนิดหนึ่งครับ คุณผู้ชมสายบอลดูบอลนอนดึกตื่นสายหรือว่าตื่นเช้าอาจจะต้องไปทำงานนะครับมีตัวช่วยอยากแนะนำสินค้าใหม่จากบริษัทลูกปตทครับ Innobic Multi B Amino Plus วิตามิน B รวมบวกทอรินและกรดอะมิโนนะครับทานแล้วรู้สึกสดชื่นไม่เพลียนะครับหรือว่าถ้าใครที่ไม่อยากจะทานเครื่องดื่มชูกำลังที่มีน้ำตาลสูงนะครับแนะนำทานตัวนี้ได้เลยนะครับช่องทางหน้าจอนะครับ ไลน์ แอด Innobic Official นะครับคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นมาฝากนะครับราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามร้อยสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอด Innobic Official แล้วแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel เซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดซื้อ Innobic Multi B Amino Plus คู่กับ Innobic Lutein Bilberry Plus ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกร้อยสิบเก้า บาทจาก หนึ่งพันสามสิบ บาทส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอด Innobic Official เราแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel คุณผู้ชมครับเรามาพรีวิวในคู่ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับในค่ำคืนวันนี้ เชิงสถิตินะคุณผู้ชม คู่นี้ ช่วงหลังมาเนี่ยผมไปนั่งดูแล้ว ทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ชนะนิวคาสเซิลอ่ะขอไปไม่ชนะอาร์เซนอลมา หกนัดเสมอสี่แพ้สองนะครับ ลิเวอร์พูลเคยมีช่วงเวลาไม่ดีแบบนี้หมายถึงว่าเอาชนะอาร์เซนอลยากเนี่ย ช่วงปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ หกนัดไม่ชนะเลยนะอันนี้คือช่วงหกนัดล่าสุด เสมอสี่แพ้สองแต่อาร์เซนอลเองเมื่อมาเยือนแอนฟิลด์ เมื่อเล่นที่แอนฟิลด์ครับอย่างเกมล่าสุด สิบเอ็ด พฤษภาคมผมก็ไปนั่งดูที่แอนฟิลด์แต่ว่าตอนนั้นลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปแล้วเสมอสองเท่านะครับอาร์เซนอลไม่ชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์มาสิบสามปีแล้ว นะครับสถิติ เอ่อ เสมอห้าแพ้เจ็ดนะครับอ่ะสิบสองปีขออภัยเสมอห้าแพ้เจ็ดครั้งล่าสุดที่อาร์เซนอลบุกมาชนะลิเวอร์พูล สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์ กันยายน สองพันสิบสอง นะครับ ตอนนั้นมิเกล อาร์เตต้ายังเล่นอยู่เลย <laughs> เออเนอะ อืมก็ถือว่าเป็นสถิติที่ก็ไม่ดีกันคนละแบบกันแล้วกันนะครับแต่ว่าแน่นอนนี่คือคู่ลุ้นแชมป์มันมีความสูสีคุณภาพนักเตะคุณภาพโค้ชมันใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่จังหวะจะโคนและความเด็ดขาดนะครับเขาทำได้ไหมพื้นที่สุดท้ายเขาทำได้แล้วได้ยิงไหมได้ยิงแล้วได้ยิงเข้าไหมเนี่ยฟุตบอลมันมีหลายขั้นตอนจริงๆนะสุดท้ายแล้วมันต้องส่งบอลให้เข้าประตูอ่ะลิงโดยเฉพาะยิ่งเป็นแมตช์ใหญ่แบบนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอ สล็อตให้สัมภาษณ์แล้วตัวผู้เล่นคอนเนอร์แบดลีย์ก็พร้อมนะครับซ้อมนานขึ้นได้เล่นไปแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่มีโอกาสแย่งตำแหน่ง แล้วแม็กลิสเตอร์มาซ้อมแล้วนะครับมาซ้อมแล้วคนอื่นๆก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็อยู่ที่ว่าการจัดตัวเนี่ยจะออกมาแบบไหนถ้าแม็กลิสเตอร์พร้อม ก็ต้องดูว่า โซบอสไลซึ่งผมเชื่อว่าเป็นนักเตะที่อาร์เนอ สล็อตชอบมากแล้วขาดไม่ได้ต้องมีตำแหน่งให้เขาเล่นเอางี้ดีกว่า คนที่จะเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นคนอื่นแล้วมันไม่ใช่โซบอสไลเขาเล่นแบ็คขวาได้วันนั้นเล่นแบ็คขวาใช่ไหมเจอนิวคาสเซิลทำได้ค่อนข้างดีแล้วสองนัดที่ผ่านมาโซบอสไลทั้งมิดฟิลด์แล้วก็ เอ่อแบ็คขวาเขาเล่นดีมากนะครับเล่นได้ดีมากนะครับก็มีตำแหน่งแน่ไม่รู้ว่าจะเล่นตรงไหนอ่ะ เพราะว่าผมดูแล้วแม็กลิสเตอร์เนี่ยไม่พร้อมที่จะเล่นตัวจริง คือถ้าแบดลีย์ ทีมงานของอาร์เน สล็อตมองว่าพร้อมแล้วเนี่ย ผมว่าแบดลีย์อาจเล่นแบ็คขวาโซบอสไลเล่นมิดฟิลด์คู่กับกราเฟนแบกนะแล้วฟอร์เรนเวสเล่นเบอร์สิบแค่นี้ผมว่าโจทย์มันอยู่แค่นี้ คนอื่นก็เหมือนเดิม ไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากที่ทุกคนคาดการณ์นะครับทั้งโกนาเต้เองฟานได เคอร์เคสนะครับ เบเกอร์ข้างบนก็กักโปเอกิติเก้แล้วก็โมซาร่าอันเนี้ยลิเวอร์พูลค่อนข้างโอเค อาร์เซนอล บูกาโยซาก้าเจ็บหนึ่งเดือนแน่ๆนะครับเจ็บหนึ่งเดือนนะครับไม่ได้ลงเพราะฉะนั้นปีกขวาจะเป็นใคร อันนี้คือโจทย์ของอาร์เตต้า มิดฟิลด์สามคนรอเช็คโอเดการ์ดว่าพร้อมไหม ถ้าไม่พร้อม ที่จะเป็นตัวจริงใครจะยืน เขามีนักเตะใหม่มาแล้วนะครับทั้งมาดูเก้แล้วก็แน่นอน เอเซ่ตัวทีเด็ดที่นักเตะกองหลังลิเวอร์พูลไม่ค่อยชอบนะเอเซ่นี่ชอบเลี้ยงหลบเล่นกับพาเลซนี่เล่นกับลิเวอร์พูลนี่ก็เล่นได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นโจทย์ของอาร์เซนอลจะอยู่แค่ เบอร์แปดของโอเดการ์ดใคร ใครจะแทนซาก้าอ่า ตำแหน่งอื่นไม่น่ามีปัญหา back four ชัดเจนกาลาเฟอรี่ กาเบรียลซาลิบานะครับแล้วก็ทิมเบอร์รวมทั้งดาบิดลายา มิดฟิลด์สามคนก็สองคนแน่ๆคือเดแคลไลส์กับซูบิเมนดี้ เบอร์แปดถ้าโอเดการ์ดไม่พร้อม ผมว่าวานเนลลี่มีโอกาสเพราะในช่วง pre-season เนี่ยวานเนลลี่เล่นตลอดนะครับเหมือนกับอาร์เตต้าอยากให้เขาเล่นตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปแข่งกับซาก้าเพราะเขาซื้อมาโดยเก้มาแล้วไงมาโดยเก้กับเอเซ่ ผมมั่นใจว่าเอเซ่ไม่น่าจะลงตัวจริงผมว่าอาร์เตต้าเก็บไว้เป็นไพ่ ไว้ไพ่ทีเด็ดไว้ลงครึ่งหลังแน่ๆเขาเขาฟิตแหละผมว่าเขาฟิตแหละแต่ว่าอาจจะใช้โครงนี้ก่อนแต่ก็ผมอาจจะผิดก็ได้นะเขาอาจจะไปเล่นตำแหน่งของวานเนลี่ก็ได้อ่ะเอาพูดกันตรงนี้นะแต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมใหญ่มันมันต้องมีแผนหนึ่งแผนสองไว้รองรับผมเชื่อว่าเอเซ่น่าจะเป็นตัวสำรองก่อนแล้วค่อยปล่อยมา ซึ่งปล่อยมาตอนนักเตะลิเวอร์พูลเริ่มล้าเริ่มอะไรเข้ามากระชากมาอะไรได้ไงผมมองแบบนี้นะ มาดูเก้เล่นปีกขวาได้ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นตำแหน่งเขาอยู่แล้วตั้งแต่อยู่ พี เอส วี ไอนด์โฮเฟน ปีกซ้ายก็จะเป็นมาร์ติเนลลี่ หน้าเป้าโยเคเลสอ่าเพราะนั้นตรงกลางเนี่ยก็เป็นวานเนลลี่ส่วนเอเซ่เดี๋ยวเปลี่ยนทีหลังอันผมว่าทีมของอาร์เตต้าจะออกมาประมาณนี้เอาละมาดูจุดบอดหงจุดแข็งปืนมันสวนทางกันเป๊ะเลยไปดูจุดบอดหงกันก่อนก็คือการป้องกันลูก set piece ไม่ดีลูก set piece นี่รวมทั้งลูกทุ่มไกล ลูกฟรีคิกลูกเตะมุมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเสียประตูจาก set piece เขารวมเหมาเลยเอา set piece เอาทุ่มไกลเตะมุมนะเนี่ยเพิ่งจะเสียไปนะนิวคาสเซิลก็จากลูกเตะมุมหรือวินเบานะก่อนเปิดฤดูกาลหรือบอลหมัดเองก็ตาม ถ้าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะผมผมมีผังมาจาก Opta Stat เขาเขาวิเคราะห์มา สิบเอ็ด ประตูลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกนิ่ง ลูก set piece เนี่ย เยอะนะสำหรับทีมแชมป์เนี่ยถือว่าเยอะเลยแหละเออไม่ควรเสียลูกลูกแบบนี้เป็นเขาเรียกว่า มันจะเป็นไปเป็นจุดบอดทำให้คู่แข่งซึ่งอาจจะครองบอลสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้อะไรไม่ได้แต่ว่าเขามีตัวนี้มามาทำให้ลิเวอร์พูลเสียเปรียบไง มาทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกดดันได้เห็นนิวคาสเซิลเล่นสิบคนน่ะ เห็นไหมจัดไปสองลูกเลย ทุ่มไกลเออง่ายๆเลยนะครับ เออว่าดูเนี่ยครับสี่สิบเกมโดนยิงไปหนึ่งร้อยสิบครั้งเนี่ย shot conceded เนี่ย อันนี้เป็นลูก shot conceded จาก set piece นะรับฟรีคิกด้วยนับเตะมุมด้วยนะสี่สิบนัดอะเฉลี่ยเอาสี่สิบหารไปเนี่ย นะ ใช่ไหมเท่าไหร่ล่ะห้าสี่โอ้โหสี่หนึ่งสี่ก็นัดละสิบเกือบสิบครั้งอ่ะ สี่สองแปดนัดละสิบสองครั้งอ่ะรวมหมดเลยอ่ะทั้งลูกทุ่มไกลลูกฟรีคิกลิเวอร์พูลมีจุดบอดตรงนี้ส่วนอาร์เซนอลครับจุดแข็งตรงนี้เลยตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เฉพาะฤดูกาลต้นฤดูกาลที่แล้วนะครับดูตำแหน่งที่อาร์เซนอลได้ประตูนะครับ สิบแปดลูก หนึ่งร้อยหกสิบสามครั้งที่ได้โอกาสจาก set piece ในสี่สิบเกมอันนี้เขาพูดถึงสี่สิบเกมอันนี้เขาน่าจะรวมสองนัดล่าสุดนะสามสิบแปดเกมพรีเมียร์ลีกที่แล้วกับสองนัดล่าสุดแล้วถ้ารวมหมดเนี่ยสองปีที่ผ่านมาอาร์เซนอลสามสิบสามลูกนะ ลูกเตะมุมแรงเขาเนี่ยเนี่ยดูไหมดูดูเสาแรกเสาสอง เด็ดขาดมากอ่ะอันนั้นก็เป็น จุดบอดลิเวอร์พูลกับจุดแข็งอาร์เซนอลมันมาปะพอดีงั้นอาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์แล้วว่า อันนี้คือสิ่งที่เขาเป็นกังวลเขาก็ก็ซ้อมมาทั้งสัปดาห์แหละก็ดูว่าอาร์เซนอลเนี่ยใครอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรก็ซ้อมแล้วซ้อมอะในสนามซ้อมทำได้ดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในสนามแข่งคืนนี้อ่ะถูกไหม การเปรียบเทียบในขุมกำลังเอกิติเก้กับโยเคเลส นะยิงคนละสองลูกทั้งคู่อ่าก็ซื้อมาใหม่แล้วทำได้ อ่าก็เป็นจุดที่ ทุกคนจะมองนะครับโยเคเลสเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแกร่งของเขาอยู่นะครับ เรื่องของการกระชากลากเลื้อยมีความแข็งแรงส่วนเอกิติเก้ก็ออกจากพลิ้วๆแต่ก็จบสกอร์ได้คมอันนี้ผมว่าใกล้เคียงกันก็ขึ้นอยู่กับการที่เพื่อนร่วมทีมจะสนับสนุนได้ดีขนาดไหน เขาไปพูดถึงดาวรุ่งนะลิโอเอ็นกูมัวกับทางด้านแม็กซ์ดาวแมนแต่ว่าผมว่าสองคนนี้โอกาสลงเนี่ย น่าจะมีไม่มากก็คือท้ายๆเกมนั่นแหละคงจะไม่ได้ได้ได้ลงอะไร วิธีการเล่นคุณผู้ชม นัดที่เสมอกันล่าสุดเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมเนี่ยลิเวอร์พูลครองบอลน้อยกว่าอาร์เซนอลเนี่ยบุกมากกว่าทำได้ดีกว่า แต่วันนั้นน่ะลิเวอร์พูลมันได้แชมป์ไปแล้วแล้วก็มันมีประเด็นที่ไปโห่ใส่เทรนต์ตอนโดนเปลี่ยนตัวลงสนามก็บรรยากาศก็จะเสียๆไปอันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในเกมคู่นี้ผมว่ามันก็จะเป็นการช่วงชิงการ ครอบครองพื้นที่แดนกลางการบอลสอง นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยวันเล่นนิวคาสเซิลเนี่ยบอลสองเนี่ยสู้ไม่ได้ แดนกลางสู้นิวคาสเซิลไม่ได้ นะ แต่ดีร้อยนิวคาสเซิลมันเหลือสิบคนแล้วโดนอยู่ๆก็โดนอันนี้เป็นจุดจุดแข็งลิเวอร์พูลคือบางทีแทบจะไม่ได้บุกไม่ได้อะไรแต่ว่าพอได้โอกาสยิงมันได้ประตูไงมันมีความเด็ดขาดตรงนี้อันนี้เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลก็ต้องระวัง อาจจะครองบอลน้อยกว่าอาร์เซนอลก็ตามนะแต่ผมว่ามันแน่แดนกลางเนี่ยสู้กันฟลอเรนเวียสจะฉายหรือเปล่าสองนัดเงียบกริบเลย เนี่ยเป็นสิ่งที่ ผมว่า อาจจะได้เล่นบอลอาจจะได้ง่ายขึ้นนะคืออาร์เซนอลจะไม่ใช่บอล เขาเขาจะไม่ไปดุเหมือนนิวคาสเซิลเขาจะไม่ได้ใช้พลังเยอะเขาจะเล่นเป็นเกมตามจังหวะ press ก็ press ถ้า press ไม่ได้ถอยมาก็มาโซนเพราะโซนเนี่ย ผมว่าเวสก็น่าจะมีโอกาสได้ได้เล่นบอลมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับเขาไม่มีอาร์เซนอลจะไม่ส่งใครตามประกบไม่จำเป็นมันมันเสียเสียตัวเปล่าๆนั่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับรูปแบบการเล่นผมว่าใกล้เคียงกันแหละ จะผัดกันรุกผัดกันรับไม่ได้มีใครที่จะ control เกมได้แบบยาวๆคู่นี้เพราะมันยาก นะครับมันยากมันมันมันไม่ได้เหนือกว่ากันไงมันจะออกมาแบบนี้ เพราะนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไปตัดสินกับทีเด็ดของทั้งสองฝั่งอาร์เซนอลก็มีลูกตั้งเตะอันนี้เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลก็ต้องระวัง นะครับเป็นจุดสลบลิเวอร์พูลพอดี ลิเวอร์พูลมีแนวรุกที่อย่างโมซาลาห์ซึ่งมีบทบาท หลายๆจุดนะสำคัญนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รอดูเอกิติเก้ซึ่งสามารถที่จะใช้ความ คล่องตัวของเขาเนี่ยโจมตีอาร์เซนอลได้แต่อาร์เซนอลก็เป็นทีมที่มีการเล่นเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่น back four และกับมิดฟิลด์เนี่ยเวลาจัดระเบียบเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นมากอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งเลยนะคุณผู้ชม ฟันธงเอาเอานี่ก่อนออปต้าก่อนออปต้าให้ลิเวอร์พูลนะ จากเปอร์เซ็นต์เนี่ย ทั้งหมด สี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชนะแล้วก็อาร์เซนอล ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็เป็นผลเสมอ ก็ติ้งต่างว่าสามสิบบวกสี่สิบห้าก็แล้วกัน เจ็ดสิบห้าก็เท่ากับผลโอกาสเสมออีกยี่สิบห้าโอ้โห หน้าที่ลิเวอร์พูลจะไม่ชนะเนี่ย มีเยอะนะ มีเยอะนะครับ เออ โอกาสเสมอ โอกาสที่อาร์เซนอลจะมาแบ่งคะแนนก็มีอ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นทิศทางของตัวเลขที่วิเคราะห์ ส่วนตัวผมผมว่าเสมอนะครับผมว่าคิดว่าน่าจะออกเสมอ ไม่น่าจะ มีผู้แพ้หรือผู้ชนะนะครับ ไม่เสียหายทั้งคู่นะอืมคุณผู้ชมอ่ะก่อนที่จะเข้าช่วงต่อไปครับเบื้องหลังที่มันเกิดขึ้นนะครับ อินโนบิกมัลติบีอะมิโนพลัสวิตามิน บี รวม พลัสทอรินและกรดอะมิโนนะครับทานแล้วรู้สึกสดชื่นไม่เพลียนะครับ ก็แนะนำคุณผู้ชมนะตัวนี้เลยสั่งซื้อได้ทางช่องทางหน้าจอหรือว่า ไลน์ at Innobic Official นะครับ นี่คือ ตัวช่วยของคุณผู้ชมนะครับ เป็นสินค้าใหม่จากบริษัทลูกของปตทนะครับอ่ะโปรโมชั่นพิเศษครับ ราคาพิเศษเฉพาะ JK Jackie Channel ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สามร้อยสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ at Innobic Official แล้วแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel เซ็ตตัวช่วยเชียร์ทีมโปรดซื้อ Innobic Multi B Amino Plus คู่กับ Innobic Lutein Bilberry Plus ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หกร้อยสิบเก้า บาทจาก หนึ่งพันสามสิบ บาท ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเมื่อสั่งซื้อผ่าน ไลน์ at Innobic Official แล้วแจ้งว่ามาจากช่อง JK Jackie Channel นะครับคุณผู้ชม
อย่าลืมติดตามชมนะครับ คืนนี้ ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล จะมีแบ่งแต้ม จะมีคาบ้านหรือเป็นบอลของทีมเยือน ติดตามการวิเคราะห์ได้ในวันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ